แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ คุณได้บำนาญสูงแต่คนที่ได้บำนาญพันกว่าบาทจะเอาไปทำอะไร ค่าเช่าก็หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อ่ะขออ่านนะครับที่แชร์มาคุณได้สูงคุณก็โอเคนะครับส่วนคนที่ได้บำนาญพันกว่าบาท มันเอาไปทำอะไรนะครับได้แค่ค่าเช่าบ้านมันก็หมดแล้วจะรับทั้งชีวิตไปจ่ายค่าเช่าบ้านใช่ไหมผายลม จ่ายเงินก้อนเขาทีเดียวเลยแล้วจบกันจะกอดเงินเขาไว้ทำไมครับห้าสิบห้าปีผูกพันกันนานพอสมควรแล้วจะผูกพันกันทั้งชีวิตเลยหรือครับอย่าทำเป็นมึนเลยลองให้เขาเลือกดูสิครับจะรู้ว่าเขาเอาอันไหนอย่าคิดเองเออเองครับถามคนจ่ายมั่งก็ดีนะครับอ่านี่นะครับเป็นการคอมเมนต์มาจากตัวคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เรื่องให้เลือกหรือให้เป็นบำนาญนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วยนะอยากที่จะให้ประกันสังคมเองนะครับได้ผลักดันนะครับตัวสามขอให้ เสร็จสิ้นแล้วก็สำเร็จโดยโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ทุกท่านจะได้มีตัวนะครับเลือกในการ รับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญแทนนะครับเพราะว่าแต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยเขาอย่างผมเนี่ยต้องผมเนี่ยบอกเลยว่าผมชอบเป็นบำนาญแต่ไม่ได้หมายความว่าความคิดเห็นผมจะเป็นที่สุดหรือทุกคนจะเหมือนผมนะเพราะนั้นทุกคน คิดเห็นเห็นต่างเห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับนะครับอ่าก็ลองดูนะเพราะถ้าสามขอมาเนี่ยนะครับแต่ละขั้นก็สามารถที่จะเลือกได้ถ้าใครชอบบำนาญนะครับก็เอาบำนาญไปใครชอบบำเหน็จเงินก้อนก็เอาเป็นบำเหน็จเงินก้อนคือผมเข้าใจดีใน ภาระนะครับหน้าที่ของแต่ละท่านไม่เหมือนกันบางคน มีภาระในเรื่องเกี่ยวกับทั้งหนี้สินต่างๆเพราะนั้นการได้รับบำเหน็จมานะครับพออายุห้าสิบห้าแล้วยื่นขอรับบำเหน็จมานะครับเอาบำเหน็จมาแล้วก็แบ่งบางส่วนนะครับไปใช้หนี้สินจะได้หมดภาระปลดเปลื้องภาระกันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปประกอบอาชีพธุรกิจเสริมอะไรเงี้ยเห็นไหมมันก็จะเป็นไอเดียของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน เพราะบางคนเนี่ยหนี้สินไม่ได้อยู่ในระบบด้วยนะอยู่นอกระบบเพราะนั้นถ้ายิ่งปล่อยไว้นานก็พอกพูน เพราะนั้นถ้ามีเงินก้อนสักก้อนหนึ่งไปเคลียร์หนี้แล้วก็เอาไปใช้ชีวิตนะครับไปตั้งชีวิตใหม่นะครับประกอบธุรกิจซื้อ ต้น เอ่อเป็นต้นทุนในการประกอบธุรกิจเสริมนะครับไปในตอนอายุเกษียณแล้วนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคิดเล็กคิดเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับก็ลองแชร์กันเข้ามาทุกความคิดเห็นของคุณมีประโยชน์นะครับแชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านของคุณเข้ามาเลยนะครับผมยินดีที่จะรับฟังทุกท่านนะ นะครับว่าเป็นอย่างไรคิด เห็นแตกต่างนะครับคิดด้วยเห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยประการใดลองดูกันเข้ามานะครับส่วนใครนะครับอยากถามอะไรนะก็ลองถามกันเข้ามาในส่วนของสามขอเนี่ยต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับคงไม่ได้ในเดี๋ยวนี้หรอกนะครับมันต้องใช้เวลานิดนึงในการ ยื่นร่างแล้วก็กว่าจะผ่านสภานะครับออกมาใช้บังคับแต่เราเห็นแล้วล่ะนะครับผมเห็นแล้วว่าร่างที่มันมีการจะปรับแก้ไขของประกันสังคมมัน มีสามขออยู่ในนั้นด้วยแสดงว่าประกันสังคมเองนะครับก็ อยากที่จะผลักดันนะครับตัวนี้นะ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ ก่อนจากกันนะครับ สามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับ โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับ จะมีรายการนะครับ หมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับ หลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับ เงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับ เกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับ คำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับ มาตรา สามสิบสาม มากมาย เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับ มันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับ หรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับ ยันสุดท้าย ยันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ